นักสะสมท่านใดที่มีเหรียญ1สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่ 5 ไม่ว่าจะเป็นรศ127รศ128รศ129ใครที่มีฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์แบบนี้ปอปารับซื้อเหรียญละ30 บาท โอเคนะเหรียญ30 บาทแต่ถ้าหากเป็นทั้ง3รศเลยเป็นเหรียญผุก่อน FC ฮะปอปาไม่รับซื้อนะไม่เห็นตัวเลขตัวหนังสือไม่เห็นทางด้านหน้าด้านหลังแล้วเห็นพอเลือนลางผุก่อนสนิมจับ ปอปาไม่รับซื้อนะถ้าหากผ่านการใช้งานและสมบูรณ์แบบนี้ปอปารับซื้อเหรียญละ30 บาท ถ้าไม่ผ่านการใช้งานส่งรูปตรวจสอบประเมินราคาแล้วมาตกลงราคากันอย่างน้อยๆก็ต้องได้ระดับ 50 ถึง 100 บาทบางปีพศรายละเอียด คุยกับแอดมินช่องของปอปาได้
รับซื้อเหรียญโบราณ นับวันหายาก มากๆ เปิดกล่องรับซื้อเหรียญ
FC สายไหมกรุงเทพมหานครส่งเหรียญมาขาย สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะฮะสวัสดีเจ้าของกล่องด้วยเจ้าของกล่องจากแถวแถวสายไหมเนาะกรุงเทพมหานคร ปะปาสวัสดีเจ้าของกล่องแล้วก็สวัสดี FC ผู้ติดตามเจ้าของปะปาเนาะสวัสดีกันทุกคนเลยอ่ะไปปะปารีบเปิดกล่องเมื่อกี้เปิด ตัวอย่างต้นรายการเป็นเหรียญสตางค์รู FC ฮะนะก็ใครมี ผุก่อนไม่รับนะฮะไม่มีราคาถึง30 บาทนะฮะอย่าเข้าใจผิดว่า รับซื้อเหรียญแล้วผุก่อนนั้นจะมีราคาเท่าเหรียญที่เขาตั้งราคาทางช่องตั้งราคาไว้ไม่ใช่นะ FC ต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจทางช่องด้วยเหรียญผุก่อน FC ฮะจะผลิตน้อยหายากลำดับที่1ที่2ที่3บางที ก็ไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญเหมือนกันอย่าเข้าใจผิดนะฮะอย่าเข้าใจผิดเนาะหลายคนเข้าใจผิดส่งเหรียญผุก่อนมาประเมินราคากันก็มีนะบางทีทางเราก็อาจจะไม่ได้รายละเอียดไปหมดซะทีเดียวก็ลำบากนิดหนึ่งเหมือนเรารับซื้อไม่จริงอะไรประมาณนั้นน่ะเนาะเหมือนเรามา ยังไงดีก็ต้องติดตามคลิปด้วย FC ฮะเนาะ นี่คือเหรียญที่ส่งมาจาก แถวแถวสายไหมเมื่อก่อนเรียกถนนสายไหมใช่ไหมกรุงเทพมหานคร อ่ะโอเคนะฮะมาจากเมืองหลวง เดี๋ยวเรามาเปิดเหรียญของ FC เมืองหลวงกัน <laughs> ว่ามีเหรียญอะไรกันบ้างป้าปามั่นใจว่าเป็นนักสะสม ติดตามช่องของป้าปาใหม่ส่งเหรียญครั้งแรกหรือว่านักสะสมเดิมๆอันนี้ป้าปาก็ ไม่ได้รับการแจ้งมาจากแอดมินแต่ไม่เป็นไร FC ฮะจะเป็นใหม่เป็นเก่าเป็นนักสะสมเดิมเบื่อหรือว่านักสะสมใหม่ป้าปายินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญน่าจะเป็นเหรียญโบราณกันเลย FC อ่ะโอเคเนาะป้าปาเปิดให้ เดี๋ยวดูที่ดูซิ FC ฮะอ่ะดันคัตเตอร์ออกนิดนึงดิเนาะป้าปาปุ๊บอ่ะเปิดอย่างนี้ได้ไหมป้าปากลัวจะโดนเหรียญป้าปากลัวจะโดนเหรียญเพราะเขาปิดพลาสเตปเก่ามาโอเคเนาะเหรียญร5ตราแผ่นดิน FC ฮะ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นเหรียญแรกครั้งแรกที่มีพระบรมรูปของรัชกาลของเรา FC ฮะปรากฏอยู่บนหน้าเหรียญอ่ะ FC เหรียญนี้เป็นเหรียญร5ตราแผ่นดินแบบไม่มีรอสอ อ่ะเดี๋ยวปาขยับกล้องนิดนึงแบบไม่มีรอสอผลิตออกมาครั้งแรกเลยนะ FC อ่ะใครที่มีนะฮะ ราคาเริ่มต้นผ่านการใช้งานแล้วถ้าสภาพเหรียญไม่ผุไม่ก่อนไม่แย่จนเกินไปเรารับซื้อกันละเหรียญละ400เหรียญละ400 FC ฮะผ่านการใช้งานสมบูรณ์หากเหรียญของท่านสภาพสวยจัดๆเดี๋ยวเรามาตกลงราคากันแต่แจ้งไว้ก่อนนะเหรียญละ5ตราแผ่นดิน ถ้าใครเห็นซื้อขายกันณปัจจุบันไหมเนี่ยก็ซื้อขายกันไม่แพงแล้วใช่ไหมแต่ปาก็ยังให้โอกาสฮะหากเหรียญท่านสวยจัดๆเดี๋ยวเรามาคุยกัน ราคาสูงกว่า400อยู่แล้วเดี๋ยวปาทำคลิปวิดีโอแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งเนาะเหรียญละ5ตราแผ่นดินเราได้รับมาเหรียญ1เหรียญ FC เป็นเหรียญแท้นะฮะเหรียญแท้ดูไม่ยาก นะเหรียญแท้ดูไม่ยากหลังจากนั้น เดี๋ยวนะฮะนักสะสมเจ้าของเขาปิดไว้อย่างดีเลยเดี๋ยวมาปาค่อยๆเปิดให้หมดก่อนได้ไหมเราจะได้ไม่เสียอรรถรสในการรับชมสำหรับ FC ทางบ้าน <laughs> ขอบคุณเจ้าของเหรียญด้วยนะที่ส่งเหรียญมาแบ่งปันช่องของป้าปาหากว่าตกลงกับแอดมินได้รับเงินจากแอดมินแล้วคิดจะเป็นผู้หาเหรียญขายช่องของป้าปายินดี รับเป็นสมาชิก <laughs> โอเคเนาะแต่ขายเหรียญช่องของป้าจะยุ่งยากนิดนึงป้าปาซื้อเหรียญตามสภาพนะเมื่อวานนี้ส่งสภาพหนึ่งมาอาจจะได้ราคา ยกตัวอย่าง400พอมาวันนี้ทำไมถึงได้300อะไรประมาณนี้นะ FC ฮะเพราะเรารับซื้อเหรียญตามสภาพกันโอเคเนาะรับซื้อเหรียญตามสภาพชนิดราคาเดียวกันราคาเหรียญก็ไม่เหมือนกันละช่องของป้าปาเดินสายนี้แล้วก็จะเดินต่อไป FC ฮะเพราะว่าส่วนตัวป้าเชื่อมั่นว่าเหรียญทุกเหรียญสภาพเหรียญไม่เหมือนกันโอเคเนาะมาดูฮะชิ้นที่2มีกันอยู่หลายชิ้นเลยดูชิ้นที่2กันป้าขออนุญาตปาดถุงอย่างนี้แล้ว FC เป็นถุงเล็กป้าเปิดไม่ได้เนาะป้าจะวางถุงไว้ให้อย่างนี้นะ FC นะถุงเดิมเขาเนาะ ถุงที่2เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยเป็นเหรียญสตางค์รู FC ฮะก็ใครที่มีนะสตางค์รูป้ารับซื้อนะฮะเนี่ย นะสภาพไม่ผุก่อนระดับเนี่ย FC ฮะก็ได้ราคาเต็มๆนั่นแหละแต่สตางค์รูแจ้งไว้ก่อนนะฮะเป็นสตางค์รูหมุนเวียนเนี่ยราคาไม่มีหลักหมื่นหลักแสนนะฮะนะไม่มีหลักหมื่นหลักแสนซื้อขายกันแค่หลักสิบเท่านั้นเองนะ หลักสิบจะกี่สิบเท่านั้นเองสำหรับเหรียญที่ป้าประกาศรับซื้อนะฮะอันนี้ก็เป็น เป็นอะไรเป็น10สตางค์ใช่ไหม10สตางค์นิกเกิล สมัยรัชกาลที่6 FC ปี2464นะตรงนี้ก็เป็นสมัยรัชกาลที่8ป้าถือโอกาสแนะนำเลย FC ฮะเป็น1สตางค์รูทองแดงสมัยรัชกาลที่8ด้านหน้าอุณาโลมด้านหลังพระแสงจักรนะก็เป็นปีพศ2400ดูก่อนก็เป็น82เหรียญ82เหรียญปีพศ2482เหรียญแล้วก็ปีพศ 2482 อีก1เหรียญสภาพเหรียญตรงนี้ก็ถือว่าสวยงามเลย FC นะสวยงามดีวางไว้หลังจากนั้นก็ยังเป็นสตางค์รูอ่ะชิ้นที่2ของสตางค์รูใน EP นี้ FC ฮะปื๊ดมาวางไว้ปะปาจะเรียงถุงแบบนี้ปะปาเดี๋ยวปะปาจะลืมเนาะอันนี้เป็นลายกนกแข้งสิงลายกนกแข้งสิงเป็นเหรียญสตางค์รูสมัยรัชกาลที่8เช่นเดียวกันนะเป็นปีสุดท้ายของสตางค์รู1สตางค์รูทองแดงหลังจากปี24 8แล้วปี24 85 87นะรู้สึกจะมี88ด้วย พอจบจากพ2400 2484ใช่ไหมเป็น1สตางค์รูทองแดงรุ่นสุดท้ายแล้วพอเป็นปี85 87 88อะไรประมาณนั้นก็เป็นสตางค์รูเนื้อดีบุกแล้วล่ะโอเคเนาะอ่ะใครที่มีติดต่อมานะฮะอันนี้เป็น5สตางค์รูนิกเกิล FC ฮะอ่ะเป็น5สตางค์รูนิกเกิลอันนี้เป็นรอสอ127 127 FC ฮะแล้วก็รอสอ127รู้สึกจะได้กันมาเป็นรอสอ127ทั้ง4เหรียญเลย FC นะใครที่มี FC ปปารับซื้อถ้าเป็นรอสอนี่ปปายังให้ราคารับซื้อถ้าผ่านการใช้งานและค่อนข้างจะสมบูรณ์เนี่ยก็เริ่มต้นที่เหรียญละ30 บาทยังรับซื้อให้อยู่นะฮะอันนี้ปปาตั้งราคาเองด้วยนึกออกไหมฮะปกติเขาจะซื้อเหมารวมเหรียญละ6 บาท7 บาท8 บาท10 บาทปปาอยากได้เข้ามาอันนี้ปปาตั้งราคาที่จริงไม่ได้ใน FC เหรียญละ30 บาท ถ้าหากสมบูรณ์เนี่ยปปาบอกไว้ก่อนนะฮะนะ ผ่านการใช้งานสมบูรณ์ปปาเหรียญละ30 บาทปกติจะซื้อเหมารวมใช่ไหมเหมารวมท่านก็ได้ราคา6 บาท7 บาท8 บาท9 บาทปปาไม่มั่นใจแต่ปปาอยากได้นะ1สตางค์รูรอ5ปปาอยากได้ FC ไม่ว่าจะเป็น1สตางค์5สตางค์10สตางค์นะผ่านการใช้งานปปาให้เหรียญละ30 บาทไปก่อนปปามีสิทธิ์ที่จะลดราคาลงเพราะว่าปาตั้งราคาสูงขึ้นมาเอง FC นะเข้าใจปปานิดนึงหลังจากนั้น รู้สึกว่าเราจะได้พระเศียรโตมากันแล้ว FC เราจะได้พระเศียรFC อันนี้อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างของปปาเอาเราจะได้พระเศียรโตมาอย่างแน่นอนเลยได้มา1เหรียญ FC ฮะนี่คือเหรียญ10สตางค์เนื้อดีบุกเสียดายเป็นเหรียญผ่านการใช้งานมา FC ฮะเป็น10สตางค์เหรียญรุ่นนี้มีผลิตออกมา2บล็อกนะอันนี้เป็นบล็อกรูปแบบ เป็นรูปแบบพระเศียรโตตอนท่านทรงพระเยาว์หรือว่าตอนท่านทรงเป็นเด็กก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรแต่ไม่เป็นไร FC ฮะนะใครที่มีฮะผ่านการใช้งานแล้วก็เราซื้อตามสภาพนะเนาะแต่ปาปาจะเข้าใจสิทธิพิเศษปกติถ้าผูกแล้วเนี่ยกล่อนแล้วเนี่ย FC ฮะก็จะแทบจะไม่มีราคาซื้อมากันแค่3 บาท4 บาทเท่านั้นเองนึกออกไหมฮะเนื้อดีบุกผ่านการใช้งาน แต่อันนี้เป็นรูปแบบพระเศียรโตเดี๋ยวปาปาจะแจ้งแอดมินไปว่าให้พิเศษเพิ่มไปอีกแต่ก็ไม่ได้เยอะนะ FC ต้องเข้าใจนะฮะเพราะเป็นเหรียญผูก เป็นเหรียญผ่านการใช้งานค่อนข้างจะผิวบุนิดนึงอ่ะแต่ว่าก็ได้เกินเนื้อดีบุกธรรมดานั่นแหละนะเกินให้ราคาเกินไปใครที่มีติดต่อมานะปาปารับซื้อหลังจากนั้น FC 5จะเป็น อันนี้น่าจะเป็น5สตางค์ใช่ไหมเป็น5สตางค์ดีบุกFC ฮะสมัยรัชกาลที่9อันนี้เป็นรัชกาลที่9แล้วหลายคนไม่เข้าใจเนาะว่า เนื้อดีบุกเนี่ยผลิตออกมาใช้จ่ายแรกๆเลยพูดถึงว่าตั้งแต่รัชกาลที่พูดถึง FC จะเข้าใจไหมก็ของรัชกาลที่8ก่อนนะพอสิ้นสุดรัชกาลที่8นะรัชกาลที่9ต่อยอดมาก็จะเป็นเนื้อดีบุกก่อนสมัยนั้นก็ค่อนข้างจะลำบากใช่ไหมฮะนะจะเป็นเนื้อทองแดงจะเป็นเนื้อ ทองเหลืองอะไรค่อนข้างจะยากรุ่นนั้นยังใช้เนื้อดีบุกกันอยู่นะพระราชการดีบุก รัชกาลที่8ใช้ดีบุกจบก็มาเป็นรัชกาลที่9ก็ใช้ดีบุกอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเป็นเนื้อทองเหลืองเริ่มเปลี่ยนแปลง FC ฮะอันนี้เป็น5สตางค์ดีบุกผ่านการใช้งานแต่ก็ยัง พอเห็นกันอยู่ FC ฮะนะใครที่มีฮะปะปารับซื้อนะ5สตางค์10สตางค์นะสำหรับเนื้อดีบุกหรือเป็น5สตางค์10สตางค์25สตางค์50สตางค์ปี2489ปะปารับซื้อทั้งหมดโอเคฮะแต่ราคาไม่มีหลักหมื่นหลักแสนไม่มีหลักพันหลักหมื่นหลักแสน FC จะได้เข้าใจเดี๋ยวป้าปาจะพูดสายตรงๆไปเลยนะเวลาป้าปาประกาศรับซื้อแล้วเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่าเหรียญอย่างเงี้ยจะต้องมีราคาหลักพันพอส่งมาประเมินแล้วก็ทำให้เสียความรู้สึกทางเราก็รู้สึก แย่ๆ FC ฮะหลายคนเข้าใจผิดว่าจะต้องมีราคาหลักหมื่นหลักแสนไงนะที่จริงแล้ว FC ถึงจะเป็นเหรียญโบราณก็ตามนึกออกไหมฮะขนาดเหรียญรอ5ตราแผ่นดินใหญ่ๆขนาดเนี้ยซื้อขายกันแค่ราคาหลัก 300-400 เองนะ FC นะถึงจะเป็นเหรียญโบราณก็ตามถ้าสภาพแจ่มๆราคาก็สูงเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ ต้องแจ่มจัดๆอันนี้เป็น5สตางค์สมัยรัชกาลที่8 5สตางค์พระเศียรโต FC ฮะ ได้กันมาอีก2เหรียญ ได้กันมาอีก2เหรียญนี้เป็น5สตางค์สมัยรัชกาลที่8อันนี้เป็น5สตางค์เนื้อดีบุกเหมือนกันสมัยรัชกาลที่9เนี่ย FC เขาจะเป็นรูปแบบนี้นะแต่ของรัชกาลที่8จะมีรูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้ด้วย อุ้ย FC น่าเก็บสะสมน่าศึกษาปะปาบอกเลยนะ ถ้าใครได้ครบชุดไปอย่าไปเสียดาย นะถ้าไปเจอไปจับได้เห็นใครเขาขายแบบครบชุดรัชกาลที่8รัชกาลที่9อย่าไปเสียดายชุดละ หลักพัน 2,000 FC ปะปาเลยถ้าหากสภาพสวยนะอย่าไปเสียดายหายากนะหายากกว่าเหรียญถ้าครบชุดเนี่ยหายากกว่าเหรียญ10 บาทปี31ด้วยซ้ำถ้าใช่ครบชุดสภาพสวยๆนะปะปาบอกเลยนะดีไม่ดีหายากกว่าปี40ด้วย อันนี้ปะปาเปรียบเทียบเฉยๆนะถ้าครบชุดเขาเนี่ยพูดถึงว่า ครบชุดสมัยรัชกาลที่8นะรูปแบบพระเศียร เนี่ย FC ถ้าเป็นพระเศียรโตทั้งหมดเนี่ยปะปาบอกเลยนะพอ25สตางค์นี่ก็ยังหายากนะ10สตางค์หายาก5สตางค์หายากรูปแบบพระเศียรโตแบบนี้แล้วถ้ายิ่งเป็น50สตางค์นะ FC ปะปาบอกเลยนะฮะ จำนวนการผลิตน้อยนะสำหรับ50สตางค์โอเคเนาะนี่คือเหรียญที่เราได้รับจากนักสะสมท่านหนึ่งปะปาวางใส่มือให้ดูเลยเนาะFC ฮะเนี่ยประมาณเนี้ยมาจำนวนไม่มาก FC ฮะแต่มากด้วยคุณค่าของเหรียญโบราณปะปาฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญนะแต่ปะปาก็แจ้งให้ทราบแจ้งนักสะสมท่านนี้ด้วยแล้วก็แจ้งนักสะสมที่กำลังรับชมอยู่ว่า สตางค์รู FC อ่ะเหรียญโบราณ FC ฮะบางครั้งก็ไม่ใช่ว่าเป็นเหรียญโบราณแล้วจะมีราคาหลักพันขึ้นไปหลักหมื่นขึ้นไปหลักแสนขึ้นไปหมดซะทุกเหรียญเนาะจะได้เข้าใจทางช่องของปอปา FC ฮะก็คอยดู EP ปอปามาขายเหรียญ นะว่าปอปาขายเหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยที่รับมางวดเนี่ยครั้งเนี่ยจะมีราคาหลักแสนไหมถ้าปอปาไม่ขายหลักแสนหลักหมื่นหลักพันแสดงว่าปอปารับซื้อเข้าแน่นอนนะต้องมีหลักสิบหลักสิบหลายๆสิบถึงหลักร้อยเท่านั้นเอง นะ คอยติดตาม EP ปอปามาขายเหรียญแล้วท่านจะรู้ ว่าปอปาขายออกเหรียญละเท่าไหร่เหรียญเหล่านี้โอเคเนาะตรงนั้นแหละเป็นคำตอบที่ชัดเจน ปอปาอาจจะรับซื้อราคาหลักหลายๆสิบปอปาอาจจะขายออกราคาร้อยหรือร้อยกว่าปอปาอาจจะซื้อ400ปอปาขาย600ปอปาอาจจะซื้อ600ขาย 1,100 800อยู่ประมาณอย่างนี้ปอปาให้สุดแล้วนะ FC นะฮะ ซื้อหลักหลายๆร้อยอาจจะขายหลักพันหลักพันกว่าซื้อมา500ดูซิว่าปอปาจะขายเหรียญของท่านออกในราคาหลัก 3-4 หมื่นไหม ตรงนั้นปอปาโกหกท่านแน่นอน ไปติดตาม EP ปอปามาขายเหรียญด้วยอันนี้ปอปาฝากบอก FC ทางบ้านทุกคนทุกท่านเลยท่านจะได้เข้าใจปอปาปอปาไม่ใช่ว่าอยากได้เงินอย่างเดียวปอปาต้องการความเข้าใจ FC ฮะต้องการความเข้าใจปอปา รับซื้อเหรียญแบบนี้ปอปาก็ขายราคาแบบนี้โอเคเนาะขอบคุณที่เข้าใจปอปาโน่นนะเขาเข้าใจแล้วหรือยัง <laughs> คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณเจ้าของเหรียญแถวสายไหมกรุงเทพมหานครนะที่ส่งเหรียญให้ช่องของปอปาขอบคุณที่ไว้ใจส่งเหรียญมาก่อนรับเงินทีหลังไปบอกต่อไปด้วยว่าส่งเหรียญมาแล้วเนี่ยได้รับเงินจากช่องของปอปาจริงไหม FC ฮะ <laughs> แล้วก็ขอบคุณ FC ทางบ้านด้วยอย่าลืมนะใครเข้ามาใหม่กด กริ่งการแจ้งเตือน กดไลค์กดแชร์ FC ฮะคลิปหน้าพบเจอกันคลิปนี้สวัสดีครับ